สรุปผลการปฏิบัติงาน ไตรมาสที่ 1 และไตรมาสที่ 2 ปีงบประมาณ 2567 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอละหานทราย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดบุรีรัมย์จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์และลงทะเบียนเรียนในปีการศึกษา 2566 ระดับประถมศึกษาจำนวน 24 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 429 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 505 คน รวมนักศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 958 คน จำนวนนักศึกษาที่จบหลักสูตร NNET ปีการศึกษา 2566 นักศึกษาที่จบรวมทั้งสิ้น 142 คน มาสอบ 123 คน ขาดสอบ 19 คน คิดเป็นร้อยละ 86.61 ร้อยละของผลสอบปลายภาคหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ระดับประถมศึกษาคิดเป็นร้อยละ 69.57 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นคิดเป็นร้อยละ 73.91 และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายคิดเป็นร้อยละ 86.73 รวมทั้ง 3 ระดับคิดเป็นร้อยละ 80.58 ร้อยละของผู้ที่จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเปรียบเทียบกับเป้าหมาย ผลการดำเนินงานการจัดการศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง จำนวนผู้เข้าร่วมทั้งสิ้น 308 คน นำความรู้ไปใช้ทั้งสิ้น 65 คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียน 31 ชั่วโมงขึ้นไป จำนวนผู้เข้าร่วมอบรม 42 คน นำความรู้ไปใช้ 31 คน กิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ สกร.อำเภอละหานทราย จัดกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ ดำเนินงานทั้งสิ้น 1 โครงการ รายละเอียดดังนี้ โครงการส่งเสริมการรู้หนังสือไทยพุทธศักราช 2557 ภาคเรียนที่ 2/2566 ในระหว่างวันที่ 26 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 8 มีนาคม 2567 ณ ศาลาประชาคมบ้านพไทยรวมพล หมู่ที่ 11 ตำบลหนองแวง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น 10 คน งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สกร.อำเภอละหานทราย จัดกิจกรรมยุทธศาสตร์สร้างความเสมอภาคทางการศึกษา จัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินงานทั้งสิ้น 11 โครงการ รายละเอียดดังนี้ 1. โครงการปฐมนิเทศนักศึกษา สกร.อำเภอละหานทราย วันที่ 15 ธันวาคม 2566 ณ สกร.ตำบล ทั้ง 6 ตำบลในเขตพื้นที่ให้บริการ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น 143 คน 2. โครงการศึกษาดูงานตามรอยพ่อสานต่อความพอเพียง วันที่ 18 ธันวาคม 2566 ณ โครงการทหารพันธุ์ดี มณฑลทหารบกที่ 26 ค่ายสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึก ตำบลเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม 100 คน 3. โครงการอบรมลูกเสือสกรต้านภัยยาเสพติด วันที่ 10 มกราคม 2567 ณ อาคารอเนกประสงค์สกรอำเภอละหานทราย จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น 150 คน 4. โครงการดูแลสุขภาวะอนามัยนักศึกษาสกรอำเภอละหานทราย วันที่ 24 มกราคม 2567 ณ อาคารอเนกประสงค์สกรอำเภอละหานทราย จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม 150 คน 5. โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในรูปแบบ Active Learning วันที่ 26 ธันวาคม 2566 ณ อาคารอเนกประสงค์สกรอำเภอละหานทราย จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม 150 คน 6 โครงการวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ NNET ภาคเรียนที่ 2/2566 วันที่ 31 มกราคม 2567 ณ อาคารอเนกประสงค์สกรอำเภอละหานทราย และห้องสมุดประชาชนอำเภอละหานทราย จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม 144 คน 7. โครงการพัฒนาทักษะและการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบโครงงานวิทยาศาสตร์ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2567 ณ อาคารอเนกประสงค์สกรอำเภอละหานทราย จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม 240 คน 8. โครงการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ฐานการเรียนรู้นักศึกษาสกร วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 ณ อาคารอเนกประสงค์สกรอำเภอละหานทราย จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม 180 คน 9. โครงการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมด้านการป้องกันยาเสพติดและอบายมุขโดยใช้รูปแบบบอร์ดเกม วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 ณ อาคารอเนกประสงค์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอละหานทราย จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม 180 คน 10. โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักศึกษาสกรอำเภอละหานทราย วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 ณ วัดป่าละหานทราย อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม 200 คน 11. โครงการพัฒนาและเตรียมความพร้อมเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 2/2566 วันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 ณ สกรตำบลทั้ง 6 ตำบล ในเขตพื้นที่ให้บริการของสกรอำเภอละหานทราย จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม 330 คน งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ค่ากิจกรรมการจัดการเรียนการสอน สกร.อำเภอละหานทราย จัดกิจกรรมโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่อนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินงานทั้งสิ้น 1 โครงการ รายละเอียดดังนี้ 1. โครงการอบรมพัฒนานวัตกรรมด้านการจัดการเรียนการสอนของครู ในระหว่างวันที่ 17-18 มกราคม 2567 ณ สถาบันนิวเคลียร์แห่งชาติ อำเภอองครักษ์ ศูนย์การเรียนรู้ภูกระเหรี่ยง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม 19 คน และจากผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 1 และไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมา ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ส่งผลให้ สกร.อำเภอละหานทรายดำเนินงานในทุกโครงการประสบความสำเร็จด้วยดี โดยเฉพาะโครงการวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ติวสอบ NNET ที่ได้รับนโยบายมาจากนายเอกราช ชวีวัฒน์ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ อดีตผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดบุรีรัมย์ ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาของนักศึกษา สกร.จังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมทั้งจัดทำคู่มือติว NNET ทั้ง 3 ระดับ รวมถึงกลยุทธ์ต่างๆ ที่ทาง สกร.อำเภอละหานทรายได้คิดและนำมาใช้ ส่งผลให้ สกร.อำเภอละหานทราย ผ่านค่าเป้าหมายมาตรฐานการทดสอบระดับชาติ NNET ตามเกณฑ์มาตรฐานค่าเป้าหมายขั้นสูงได้ โดยมี MTLS Active Model ซึ่งเป็นกลยุทธ์ในการดำเนินงานจากความร่วมมือทุกภาคฝ่าย ทั้งผู้บริหารและบุคลากรทุกคน
การส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ สกร.อำเภอละหานทราย นำนวัตกรรม Management Teaching Learning Success Active Model คือนวัตกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ในการทดสอบระดับชาติ NNET ของ สทศ. ผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูงของ สกร. โดยใช้กระบวนการต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ
อีกทั้งยังได้ร่วมนำเสนอผลความสำเร็จนี้ในวันที่ 16 มีนาคม 2567 ในโครงการสรุปผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 1 และไตรมาสที่ 2 ปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ สกร.จังหวัดบุรีรัมย์ ต่อ ดร.สุเทพ แก่งสันเทียะ ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ นายธนากร ดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของผู้บริหาร ครู และบุคลากรของ สกร.อำเภอละหานทรายเป็นอย่างยิ่ง เรามุ่งมั่นตั้งใจเพื่อพัฒนา สกร.อำเภอละหานทราย สู่ความเป็นเลิศในทุกด้าน เพื่อผู้รับบริการทุกคน สกร.เพื่อประชาชนทุกคนทุกช่วงวัย